RadioOK. One, two, three. RadioOK. More than radio.
Radio มากกว่าวิทยุที่คุณเคยฟัง
Supported by Thai Plus Media. OK Hook. OK Hook. OK Hook. Music start now. Now, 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 now. OK Hook. Music start now.
OK Hook สนุกโดนมันคือสโลแกนของคลื่นวิทยุที่สุดชิคแบบว่าเราโชว์แมนคัดสรรทุกเพลงจากกูรูไม่ใช่แค่ตัวแทนวัยรุ่นสุดชิคสุด cool ทุกคนมาฟังทางนี้เดี๋ยวผมจะแจกแจง
วันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเช้าถึงเก้าโมงดีเจเทียร่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงดีเจนาว วันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายสามดีเจท็อป วันจันทร์ถึงพฤหัสบ่ายสามถึงหกโมงเย็นดีเจนนท์และดีเจแท็ก วันศุกร์บ่ายสามถึงหกโมงเย็นดีเจนนท์และดีเจโป้ง วันจันทร์วันพฤหัสและวันศุกร์หกโมงเย็นถึงสามทุ่มดีเจโตนแต่ วันอังคารและวันพุธหกโมงเย็นถึงสามทุ่มดีเจวิน วันจันทร์ถึงวันพุธสามทุ่มถึงเที่ยงคืนดีเจต้น วันพฤหัสและวันศุกร์สามทุ่มถึงเที่ยงคืนดีเจนะ
OK love OK love OK love Shoo-we-do-wap ba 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 da ba. OK love.
รักทุกเวลา รักทุกอารมณ์
OK Love รักทุกเวลารักทุกอารมณ์ คลื่นเพลงรักมากที่สุดของคนทั้งประเทศ ฉีกกฎ Easy Listening แบบเดิมๆ ด้วยการใส่สีสันลงไปใน OK Love วันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเช้าถึงเก้าโมงดีเจแจนโล วันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงดีเจเตยหอม วันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงถึงบ่ายสามดีเจกอล์ฟ วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสามถึงหกโมงเย็นดีเจมังกร วันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเย็นถึงสามทุ่มดีเจเข้าโอ๊ต วันจันทร์ถึงวันศุกร์สามทุ่มถึงเที่ยงคืนดีเจเอ
โอเคลูกทุ่ง สุขภาพดีทั่วทิศ เพลงฮิตทั่วไทย
โอเคลูกทุ่ง สุขภาพดีทั่วทิศ เพลงฮิตทั่วไทย สถานีเพลงที่ห่วงใยสุขภาพของคนฟัง และเสิร์ฟเพลงเพราะให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หกโมงเช้าถึง เก้าโมง ดีเจมอนตี้ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง ดีเจนดี วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เที่ยงถึงบ่ายสาม ดีเจนุชซ่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์ บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ดีเจไกลสอน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม ดีเจปูนิ่ม วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ดีเจแก้วตา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ดีเจเอเอ